สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาซินะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายซื้อกล้วย มาจากร้านเอเชียนกล้วยน้ำว้า หลานสาวอยากกิน เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันเลยค่ะ คุณยายมีแป้งถุงใหญ่ ก็เลยทำได้แค่หนึ่งถ้วย แล้วก็เนี่ยเม็ดงานะคะ ใส่นิดๆอันนี้คุณยายจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าแป้งที่คุณยายเคยทอดอ่ะ คือแป้งเขานี่แหละมันเค็ม มันออกเค็มมากกว่าหวาน คุณยายไม่ชอบเค็มมาก มะพร้าวขูด แล้วคุณยายใส่น้ำหน่อยหนึ่งอีก ค่ะ เนี่ยโอ้งามมากเลยค่ะเนี่ย ยังแข็งอยู่เลย เอาทอดทั้งแข็งนี่แหละ ทำประมาณ4 ลูก เดี๋ยวเราไปทอดกันข้างนอกนะคะ ไปค่ะ ไปทอดข้างนอก You can't do that.
Can I put one of these in here?
Yeah.
Oh, yes.
Yeah. Just one.
And I can like, you know.
Yeah. ใช้เวลาหน่อย กลัวกล้วยไม่หวานนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกล้วยแช่แข็งแล้วรู้สึกว่าเป็นกล้วย เหมือนกล้วยดิบหรือกล้วยห่ามนี่แหละ Not sweet banana. Nice. อร่อย
Really crunchy.
You want? Crunchy one?
It's two thumbs up.
<laughs> อร่อยค่ะ
The
แต่กล้วยมันแข็งเกินไป
more you mix it, the more crunchy it will be.
แบบ banana it's hard banana.
Wait, was that the frozen one or was it?
Yeah, Thai banana.
Yeah, try the
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยทอด คุณยายลองทอดกล้วยที่เราซื้อกล้วยน้ำว้าจากร้านเอเชียนเขาจะแข็งหน่อยนะ ข้างในแต่ว่าทอดแล้วมันทอดได้ดี มันหวานผิดกันค่ะ แต่ว่าความกรอบเนี่ย ต้องกล้วยน้ำว้าแช่แข็ง มันก็อร่อยดีนะอาซิน่า what you try you want to try that crunchy one ก็อร่อยดีแต่ว่า ร้อนๆอย่างนี้คุณยายชอบกล้วยบ้านเราเอากล้วยน้ำหอมค่ะ กล้วยหอม มันรู้สึกว่าหวานดี แล้วก็ มันนิ่ม ก็นี่แหละ หลาน school holiday มา ก็ได้ทำสองอย่าง เมื่อวานก็ได้ทำ เขาอยากทำขนมชั้นใบเตย พอทำแล้วเขาก็กินไม่เป็น ทีนี้พอกล้วยทอด ก็ไม่กินกล้วย จะกินแต่เฉพาะที่แข็งแข็งขอบขอบนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้หลังจากที่ทำอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณยายกับอาซิน่าจะไปหาคุณตา แล้วจะพาคุณตาไปดื่มกาแฟ เพราะว่าอาซิน่าก็จะกลับวอลลิงตันกลับไปโรงเรียนค่ะ อาซิน่ากลับไปโรงเรียนเขา holiday 2อาทิตย์ค่ะ อันนี้ผ่านไปแล้ว1อาทิตย์ ก็อาทิตย์หน้าก็เขาก็จะบินละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Please subscribe to Kunyai's channel. See you next time. Bye.
Bye.